อ่ะ เรามาดูในโจทย์แบบฝึกหัดข้อที่ 7 กันเลยนะคะ โจทย์ให้มาว่าให้ A B C X และ Y เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าถ้า A มากกว่า 0 และ AC น้อยกว่า BC แล้ว A น้อยกว่า B มา เราก็มาเริ่มพิสูจน์กัน อันดับแรกเราต้องเขียนว่าการพิสูจน์ก่อน แล้วเราก็มาดูว่าเราใช้ตัวอะไรบ้าง แล้วก็จะให้ A B C เป็นอะไร เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ เมื่อ A B C เป็นจำนวนเต็ม สมมุติ เราจะสมมุติว่า เราจะสมมุติ C มากกว่า 0 และ A C น้อยกว่า B C อ่ะ AC น้อยกว่า BC เนื่องจาก C มากกว่า 0 นั่นคือ C ลบ 0 เป็น ลบ 0 คือจำนวนนับ อ่ะ แล้วก็จะรู้ว่า C ก็คือจำนวนนับใช่ไหมล่ะ อ่ะ จะได้ว่า C เป็นจำนวนนับ เรียบร้อย และจากอันนี้ AC น้อยกว่า BC AC น้อยกว่า BC หรือ BC มากกว่า AC มากกว่า A คูณ C นั่นคือ เขียนในรูปของการลบก็จะได้ว่า BC ลบ AC เป็นยังไง นี่คือจากบทนิยาม จะได้ BC ลบ AC เป็นจำนวนนับ ดังนั้นเราจะได้ว่า B คูณ C ลบ A คูณ C เท่ากับ อ่ะ เราเห็นว่าอะไรเหมือนกัน C เหมือนกัน เราดึงออกมาได้ใช่ไหม ก็คือสมบัติการแจกแจง ก็จะได้ว่าเป็น B ลบ A คูณอยู่กับ C แสดงว่าเรารู้ C แล้ว แสดงว่า B ลบ A อ่ะ B ลบ A B ลบ A ก็เป็นจำนวนนับเหมือนกัน ไม่สวยเลย เอาใหม่ใหม่ B ลบ A ก็เป็นจำนวนนับ ดังนั้น B มากกว่า A หรือ A น้อยกว่า B สรุปได้ว่า อ่ะ เราก็จะสรุปได้ว่า ถ้า C มากกว่า 0 และ AC น้อยกว่า BC แล้ว A น้อยกว่า B อ่ะ นี่ข้อนี้เราก็พิสูจน์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งมากค่ะทุกคน